ค่ะสำหรับในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future อยู่ในทิศทางที่น่าจะปรับตัวลดลงต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ย basis เนี่ยระหว่าง เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ ยังคงติดลบมากขึ้นถึง สิบสี่จุดสามห้า จุด ถึงแม้ว่าจะลงมาที่ระดับนี้เนี่ยก็ ในอดีตเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นการดีดกลับ แต่ว่าถ้ามองในส่วนของปัจจัยภายนอกที่ เป็นลบอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ เอส แอนด์ พี เนี่ยปรับลดระดับความน่าเชื่อถือระยะยาวของสหรัฐลง จากระดับ Triple A มาที่ Double A plus เนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นแรงกดดันให้วันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นตัว เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งหนึ่ง เนี่ยปรับตัว ลดลงต่อโดยในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งหนึ่ง ก็ มีโอกาสลงไปทดสอบแนวรับบริเวณ เจ็ดร้อยสามสิบ จุด ขณะที่ในส่วนของนักลงทุนเองก็อาจจะยังรอดูในเรื่องของการประชุมเฟดในวันพรุ่งนี้แล้วก็ยังจับตาในเรื่องของสัญญาณการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มเติมแต่ว่า มองว่าวันนี้ก็น่าจะยังอยู่ในขาลงมากกว่าหลังจากที่ เมื่อวันศุกร์เนี่ยเห็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายออกมาใน หุ้นสูงถึง หกพัน กว่าล้านบาทถึงแม้ว่าจะกลับมาซื้อในฟิวเจอร์ เพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสัญญาแล้วก็ถ้ามองในส่วนของ volume การซื้อขายที่ค่อนข้างค่อนข้างหนาแน่นโดยในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมี volume การซื้อขายสูงถึง สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก สัญญาถึงแม้ว่าในส่วนของ Open Interest จะ ปิดลบไปประมาณ ห้าร้อย ห้าพันแปดร้อยสี่สิบหก สัญญาแต่ว่ามองส่วนหนึ่งที่ เห็นตัว Open Interest เนี่ยปรับตัวลดลงก็น่าจะเป็นการปิดสถานะของ ต่างชาติส่วนหนึ่งที่อาจจะเปิด short เอาไว้แล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งของนักลงทุนที่โดน force close ไปก็ทำให้ทิศทางเนี่ยแนวโน้มก็คาดว่าจะ ยังอยู่ในทิศทางลงต่อไปได้ในวันนี้ ส่วน Single Stock Future เนี่ยมองในส่วนของ พี ที อี พี ยู หนึ่งหนึ่ง มีแนวโน้มที่จะ ปรับตัวลดลงต่อถึงแม้ว่า มองในส่วนของผลประกอบการไตรมาสสองที่ออกมา มีผลกำไรสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทแล้วก็มองแนวโน้มในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยยัง เติบโตได้ดีแต่ว่าถ้ามองในส่วนของ ภาพรวมตลาดที่ค่อนข้างเป็นลบแล้วก็ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ยังคงปรับตัวลดลงต่อก็ มองว่ามีโอกาสที่จะเห็นการอ่อนค่าได้ดังนั้นก็ยังแนะนำให้ short โดยตัดขาดทุนในระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ส่วนอีกตัวที่แนะนำคือ ไอ อาร์ พี ซี ยู หนึ่งหนึ่ง หลังจากที่ หมดในเรื่องของผลประกอบการ ที่รายงานออกมาดีกว่าคาดแล้วก็ในส่วนของเทคนิคเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นขาลงก็มองว่ามีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวลดลงของ ไอ อาร์ พี ซี ยู หนึ่ง ไปทดสอบระดับ ห้า บาทต่อไปแนะนำ short โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ ห้าจุดห้าศูนย์ บาท ส่วน ไอ ที ดี ยู หนึ่งหนึ่ง มองว่าในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคที่อ่อนแอแล้วก็ กดดันให้ราคาเนี่ยปรับตัวลดลงมาติดต่อกันสองวันแต่ก็มองว่าถ้าหากยังไม่หลุดระดับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาท ก็มีโอกาสที่จะเห็นการดีดกลับบริเวณดังกล่าวโดยมองในเรื่องของมาตรการ ของภาครัฐเนี่ยอาจจะเป็นตัวหนุนในเรื่องของโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าดังนั้นก็ให้รอเปิดลองบริเวณดังกล่าว สำหรับในส่วนของตัว Gold Future แล้วก็ Silver Future ก็มองในส่วนของ แนวโน้มในวันนี้น่าจะเห็นการเปิดกระโดดแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อหลังจากที่ในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกเดินหน้า ทำไฮใหม่ต่อเนื่องโดย ในช่วงเช้านี้ก็ปรับตัวเข้าใกล้ระดับ หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อออนซ์แล้วก็มองแนวโน้มยังน่าจะเดินหน้าขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อออนซ์ได้ไม่ยาก ขณะที่ในส่วนของ Spot Silver ก็ปรับตัวพุ่งขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เหรียญมาที่ระดับ สามสิบเก้าจุดแปดแปด เหรียญต่อออนซ์ในช่วงเช้านี้เทียบจากช่วงปิดตลาดของ Silver Future ในคืนวันศุกร์ โดยทั้งนี้ก็มองว่าก็คงจะได้รับแรงหนุนจาก ข่าวในเรื่องของการที่ เอส แอนด์ พี ปรับลดระดับเครดิตของสหรัฐลงแล้วก็ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐก็ยังคง อยู่ในทิศทางอ่อนแอเมื่อเทียบกับ ตะกร้าสกุลเงิน โดยทั้งนี้ก็คงจะต้องจับตาดูในเรื่องของการประชุมเฟดในวันพรุ่งนี้ ขณะที่มองในส่วนของ Gold Future เอง น่าจะเปิดสถานะลอง จี เอฟ คิว หนึ่งหนึ่ง ตามแนวโน้มการปรับตัวขึ้นต่อได้โดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท ส่วน Silver Future ก็แนะนำให้ลอง เอส บี คิว หนึ่งหนึ่ง ตามแนวโน้มการปรับตัวขึ้นไปในวันนี้ที่มองว่าน่าจะยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท สำหรับในส่วนของ Option ถ้ามองในส่วนของ Put Call Volume ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เท่า แล้วก็ Put Call Open Interest ที่ ยังคง ยืนเหนือระดับ หนึ่ง เท่า โดยอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองหก เท่าเมื่อวันศุกร์ โดยมีในส่วนของ volume การซื้อขายที่ เข้ามาหนาแน่น ถึงแม้ว่าในส่วนของ Open Interest จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่มากก็ตาม โดยมี Implied Volatility โดยรวมของ Call ที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างมาก แล้วก็ ต่ำกว่าในส่วนของ Put Option ต่อเนื่องโดย Put Option เมื่อวันศุกร์เนี่ย เห็น Implied Volatility ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยก็ยังสะท้อนภาพรวมตลาดที่ยังอยู่ในแนวโน้มของการอ่อนตัวลงต่อ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ายังต้องการคงสถานะ short put ในสัญญาเดือนกันยาที่ราคาใช้สิทธิ์แปดร้อยจุด ก็ยังสามารถให้นักลงทุนเนี่ยใช้ในส่วนของ short เอ ห้าสิบ ยู หนึ่งหนึ่ง หรือว่าอาจจะเลือก long put เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการปรับฐานของ เซ็ต ห้าสิบ ที่มองแนวโน้มมีโอกาสลงไปที่ระดับ เจ็ดร้อยสี่สิบ ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบห้า จุด ขณะที่สัปดาห์นี้เนี่ยมีในส่วนของ Weekly Strategy ในหัวข้อการป้องกันความเสี่ยงโดย Single Stock Single Stock Future ในช่วงที่หุ้นพักตัว ก็แนะนำให้นักลงทุน short ในส่วนของ เค ที บี ยู หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ พี ที อี พี ยู หนึ่งหนึ่ง ก็ติดตามรายละเอียดได้ใน Derivative Insight วันนี้ในหน้า หก ค่ะ ปิดการประชุมค่ะ